สวัสดีค่ะ
สวัสดีทำไมวันนี้นิ่งจังเลยอะคะ
ง่วงนอน
ไปทำอะไรมาคะ
ไม่ได้ไปไหนมาแต่มันง่วงนอนไง
พี่เต๋า
ไปห้างห้องมาแล้วก็ไปตัดผม
ไปห้าง
แจ็คไม่ต้องกลัวแทบจะไม่มีคนเลยห้างนั้นน่ะ
เอาเป็นว่าวันนี้คุณผู้ชมอยู่กับแจ๊กกะลีนแล้วก็พี่เต๋านั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะกับรายการนะฮะมายาบันเทิง
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมวันนี้เรามาอัปเดตข่าวกันเลยดีกว่าข่าวแรกกับละครเรื่องนี้เก็บแผ่นดิน
ยัง
เอามารีเมคพี่เต๋า
กี่ครั้งแล้ว
สองมั้ง
ในยุคของเราสองแล้ว
ใช่นะคะก็
ก่อนหน้านั้นยังไม่รู้ว่ากี่ครั้งแล้ว
ใช่ <laughs> ซึ่งพี่เต๋าเล่าก่อน
ทำไมอ่ะเผ็ดใช่ไหมคะอเล็กเรนเดลคุณผู้ชมนะคะบอกว่าเชื่อละครเก็บแผ่นดินเวอร์ชั่นนี้เนี่ยไม่ตกยุคอย่างแน่นอนนะคะ
ใช่ค่ะ
เขาบอกเป็นเรื่องราวที่คนไทยน่าจะเข้าใจเพราะหลายเหตุการณ์เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่คลับคล้ายเขาบอกว่าคล้ายกับคนไทยที่เคยเจอกันเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมนะคะเก็บแผ่นดิน
หุย ยุคนี้เลยเหรอ แต่ตอนนี้มันต้องเก็บโควิดนะแม่
ก่อนจะเก็บโควิดเก็บซากพวกฉันก่อนไหม
เอาออกไปทิ้ง
นะฮะ
<laughs> อ่ะ
รายละเอียดเป็นยังไงไปฟังจากปากพระเอกหนุ่มกันเลยดีกว่าครับ
อเล็กซานเดลค่ะ
รู้สึกว่ามันเป็นละครที่ มีค่าแล้วก็เป็นละครที่มีความหมายอะไรลึกซึ้งอยู่ในหลายๆมุมมอง สำหรับคนดูแล้วเราก็รู้สึกว่ามันเป็นละครที่ ไม่ได้มาบ่อยๆถ้าไม่รู้จะได้มาอีกหรือเปล่าหลังจากนี้ ก็เลยเป็นละครที่มีความภาคภูมิใจแล้ว อยากจะให้คนดูอยากจะให้เขาดูมากผมคิดว่ามันเป็นเรื่องราวที่ง่ายไม่ยาก แล้วคิดว่ามันเป็นเรื่องราวที่ โดยเฉพาะคนไทยอ่ะ น่าจะเข้าใจ เพราะว่าหลายๆเหตุการณ์อ่ะมันก็คล้ายๆกับหลายๆเหตุการณ์ที่สังคมไทยหรือประชาชนไทยเคยเจอ แต่ก็ในเวลาเดียวกันก็ต้องบอกก่อนว่ามันไม่ได้มี ส่วนเกี่ยวข้องกันเลยเพราะว่า มันคือบทเดิมเมื่อ20 ปีที่แล้วแต่ว่าคนดูอาจจะคิดว่าเอ๊ะมันถูกเขียนมาจากเรื่องนี้เรื่องแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เพราะว่าบทมันเซตมาคือถ้าเกิดว่าโควิดมันมาได้ไม่มาเนี่ยเราจบไปตั้งแต่ต้นปีที่เนอะตั้งแต่กลางปี on air ไปแล้วอะ แต่ว่ามันเรา อย่างที่ว่ามันก็เป็นจังหวะของมันนะครับ คืออันนั้นเราก็ควบคุมไม่ได้ในฐานะเป็นนักแสดงเนาะแต่ว่าเราก็กล้าพูดได้เลยว่า เราก็กล้าพูดได้เลยว่าคือเราเล่น2เวอร์ชันอะบทมันคือแกนเดียวกันเรื่องราวต่างๆมันแกนเดียวกันสิ่งที่เปลี่ยนคือตัวแสดงกับ dialogue นึกออกไหมครับกับบางฉากนิดๆหน่อยๆ แล้วเรื่องราวทั้งหมดมันถูกสร้างมาจาก แรงบันดาลใจที่เกิดขึ้นจากเรื่อง หลายๆเรื่องที่เป็นเรื่องจริงไม่ใช่เรื่องจริงเรื่องใดเรื่องหนึ่ง แล้วหลายๆแล้วในตลอดการถ่ายทำของเราอะ ไม่มีวันไหนเลยที่ เรานึกถึง เหตุการณ์อะไรบางอย่างและเอามาใส่ในละครของเราไม่ได้มีบทไหนที่ถูกเปลี่ยน เพื่อให้เข้ากับอะไรสักอย่างไม่มีเลยจริงๆเพราะว่าบทมันเสร็จมาตั้งแต่ต้นปีที่แล้วแล้วครับ <laughs> แล้วก็เลยจะบอกว่ามัน บางคนอาจจะคิดว่าอ๋อเราต้องการที่จะนู่นนี่นั่นแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เพราะฉะนั้นห่วงว่ามันจะเป็นดราม่าหรือเปล่าก็ไม่ได้ห่วงเพราะว่า หน้าที่ของเราคือ แสดงให้เต็มที่ แล้วเราก็รักละครเรื่องนี้มากแล้วเรากล้าพูดได้ว่ามันไม่ได้มีจุดเชื่อมโยงอะไรใดๆในการถ่ายทำครั้งนี้เลยมันไม่ใช่เครื่องมือ ที่จะ เล่าอะไรทางด้านการเมืองหรืออะไรใดๆเลยครับสิ่งที่คาดหวังมันก็แต่ละเรื่องจะแตกต่างกันไป บางเรื่องก็ต้องการก้าวหน้าสักนิดนึงบางเรื่องก็ต้องการแสดงให้สนุกบางเรื่องก็ ไม่ได้คาดหวังอะไรเลยบางเรื่องก็ มันแล้วแต่ครับมันก็แต่สำหรับเรื่องนี้ผมแค่คาดหวังให้มันมีความหมายให้มันมีความหมายจริงๆไม่ใช่ละครคือในทางด้านการบันเทิงอะมันบันเทิงอยู่แล้วแต่เราแค่อยากให้คนดูได้รับความหมายหรือเมสเสจอะไรบางอย่างที่มันเห็นคุณเห็นความสำคัญของกลุ่มชาติพันธุ์ ซึ่ง ก็อย่างที่ว่าไม่ได้บ่งบอกว่ากลุ่มใดกลุ่มหนึ่งแต่ว่ากลุ่มชาติคือเราทำงานทางด้านสิ่งแวดล้อมไงเราก็เลยจะรู้ว่ากลุ่มชาติพันธุ์มีความสำคัญในการรักษาความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติของเรา ประเด็นตรงนี้มากกว่าที่ผมอยาก <laughs> ไม่ได้เกี่ยวกับการเมืองอะไรมากกว่าผมว่ามันช่วยให้คนเข้าใจได้มากขึ้นให้คนเข้าใจวิถีชีวิตเพราะว่าบางทีเราเห็นตามสื่อตามอะไรเงี้ยเราจะเห็นแค่แวบๆหรือเห็นปลายมันแล้วแต่เรายังไม่เห็นต้น จนปลายเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างทำไมปลายมันถึงจบแบบนั้น ซึ่งละครเรื่องนี้มันก็เล่าให้ฟังเลยว่าตั้งแต่เกิดตั้งแต่พื้นหลังของตัวละครแต่ละคนทำไมถึงมีความคิดแบบนี้การใช้ชีวิตเขาเป็นคนที่มีจิตใจที่มีคุณค่ามากที่มีค่ามากเป็นคนที่ใจกว้างเป็นคนที่ไม่เคยเอาเรื่องการแข่งขันเรื่องธุรกิจเรื่องอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตของเขาเลย แล้วเราอยากให้คนดูได้รับความรักแบบนี้ ที่เกี่ยวกับกลุ่มชาติพันธุ์
น้องอเล็กก็หล่อเสมอนะเห็นตั้งแต่อุ้ยสมัยตอนที่เขาเล่นเก็บแผ่นดินเขายังเป็นเด็กอยู่เลย
ตัวขนาดไหน
ตัวเล็กมาก
และตอนนี้
โตแล้ว
ขนาดไหน
<laughs> พี่เต๋าแหละ
อ๋อตัวเท่าฉันเลยเหรอ
ก็ใช่
อ๋อเหรอ
ก็สูงขึ้น
อ๋อเหรอก็ตัวเล็กนะถ้าตัวเท่าฉันน่ะ
ใช่ตัวเล็กพี่ก็เป็นดาราตัวเล็ก
เออ แต่ก็หน้าหล่อนะ
ใช่ได้อยู่
งานพรีเซนเตอร์เยอะอยู่นะ
เออ
อ่า
อ่ะคุณผู้ชมมาดูข่าวกันต่อไปเลยดีกว่านะคะไปดูคุณแคทรียาอิงลิชกับละครเรื่องน้ำผึ้งขม
กี่รอบแล้ว 4 รอบแล้ว
หนูว่านะ
จนกลัวน้ำผึ้งไม่เหลือในขวดแล้วล่ะยังไงต่อ
นะคะแล้วก็เรื่องเวลาอาฆาตทางช่อง 8 คุณผู้ชมตอนนี้กำลัง fitting เรื่องใหม่ด้วยเรื่องสร้อยนาคี
ค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้นะเผยว่าแบบเป็นการกลับมาการทำงานที่มีความสุขมากเพราะได้เจอเพื่อนๆที่รู้จักค่ะส่วนเพลงนะคะก็ใครหลายคนก็ถามว่าพี่แคทเมื่อไหร่จะเล่นพี่แคทบอกว่ารอแป๊บหนึ่ง
เล่นหรือร้อง
เดี๋ยวมีแน่นอนใช่
เพลงเมื่อไหร่จะร้องละครน่ะเล่น
อ่ะ ใช่ ไปฟังดีกว่าค่ะ
ตอนนี้ก็มีน้ำผึ้งขมที่ถ่ายปีที่แล้วเนาะ ก็ เกือบปีหนึ่งแล้ว แล้วก็ ที่ยังไม่ on air ทางช่อง 3 แล้วก็มี เวลาอาฆาตซึ่งเพิ่งปิดกล้องไปไม่นานนี้เองช่อง 8แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังจะ fitting ละครช่อง 7 <laughs> กระโดดไปกระโดดมาอยู่ <laughs> แต่ก็สนุกดีอะค่ะ เพราะว่าแบบมีความรู้สึกแบบพอเราได้ทำงานเรื่อยๆนี่มันก็แบบ มันทำให้เรามีความรู้สึกชีวิตของเรามันมีคุณค่าเนาะอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเราก็ได้ทำงานแล้วแบบ คือเราได้มีโอกาสทำในสิ่งที่เรารักด้วย แล้วก็ต้องขอบคุณผู้จัดขอบคุณช่องต่างๆด้วยที่ยังนึกถึงแคทอยู่ แล้วก็ไว้ใจในฝีมือของแคทอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขอบคุณมากๆแฟนๆด้วยที่คอยสนับสนุนคอย support คอยติดตามผลงานของแคทด้วยนะคะ ส่วนเรื่องของเพลง กำลังคุยแล้วค่ะ <laughs> กำลังคุยอยู่ค่ะ แต่ว่าคือยังไม่มีอะไรเกิดจากสิ่งนั้น คือกำลังคุยกันอยู่ว่าจะ ไปในทางไหนดี อยากทำมานานแล้ว อยากทำมานานแล้วค่ะ แต่ว่าคือแบบไม่มีเวลาที่จะได้มานั่งโฟกัส แล้วก็แบบเฮ้ยเราจะไปทางไหน เราจะทำยังไงแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าคือณเวลานี้เนี่ยการทำเพลงเนี่ย ตลาดมัน เดาไม่ถูกว่า คือ หลายๆคนชอบคนละแนวกันไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบเราตลาดไหนที่แบบมีความรู้สึกว่ามันใช่ของเราแล้วมันเข้ากับเราแล้วแบบ คือการบ้านเยอะมากการบ้านเยอะมาก เพราะว่าคือตอนนี้นี่มันไม่ได้เป็นคาสเซ็ตมันไม่ได้เป็นซีดีแล้วใช่ไหมคะ มันคือทุกอย่างเป็นดิจิตอลหมดเลย แล้วแบบ การทำอัลบั้มเนี่ยก็คงไม่ได้ทำเป็นอัลบั้มแบบ เป็นซีดีเป็นดีวีดีเป็นอะไรก็แล้วแต่อันนี้ก็ต้องดูอีกทีหนึ่งเพราะว่าสมัยนี้เนี่ยมันยุคดิจิตอลไปแล้วเนาะ ก็ต้องดูอีกทีการบ้านเยอะ การบ้านเยอะจริงๆสำหรับงานนี้ใช่ค่ะ มันจริงๆกดดันมากเลยนะ เพราะว่า คือภาพลักษณ์ของโอเคนะคะ นอกสายตาอะไรอย่างเงี้ยคือจนถึงทุกวันนี้20 ปีผ่านไปก็ยังโอเคนะคะกันอยู่ เราจะทำยังไงให้คนไม่ได้ลืมนะ แต่มีความรู้สึกว่า มาแบบ ไม่ใช่มาแทนนะ แต่คือแบบ ไม่ผิดหวังอะไรอย่างเงี้ย ใช่ กดดันมาก <laughs> การบ้านเยอะอีกแล้วเห็นไหม ยังไม่รู้เลยค่ะ ยังไม่รู้อาจจะไม่ก็ได้เพราะว่า คือการแต่ว่า รู้แหละแฟนๆคาดหวังอยู่แล้วว่ายังไงก็ต้องเต้นแต่เราจะเต้นแนวไหนหรือจะ เปลี่ยนไปเลยให้แบบ มาเทียบกันไม่ได้มาเปรียบเทียบกันไม่ได้ว่า อันนี้ดีกว่าอันนี้หรืออันนี้ดีกว่าอันนี้อะไรอย่างเงี้ยคือแบบ ยังไม่รู้เลยค่ะ ใช่คือแบบเราชอบเต้นอยู่แล้วแล้วมันเหมือนกับว่า จะเรียกว่ามันอยู่ในสายเลือดก็ว่าได้ใช่ไหมคะหรือไม่ก็แบบมันเหมือนเขาเรียกอะไรเหมือน muscle memory คือแบบ ร่างกายของเราในการเต้นเราก็จำมันอยู่แล้ว คือมันก็เลยแบบเหมือนแค่รื้อฟื้น วิชาที่เรามีอยู่แล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ
ฮะ
โอเคนะคะ
ร้องผิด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 
นะคะ <laughs> มันต้องยังไง
อมเคนะคะ
<laughs> มันร้องอย่างนั้นไม่ได้
เอ้าเธอแต่ความหมายเอาเอง
อมเค
เออ
<laughs>
เอาแล้วทำไมข้างในหัวเราะอะไรไม่เคยอมกันเหรอฮะหัวเราะทำแต่จริตไม่เคยอมเคกัน
อ้าว ไม่พี่เคคืออะไร
ฮะ เคก็คือไม่ใช่ยาด้วย
คือ
เคก็คือไอ้นี่ไง ย่อมาจากคำว่าของ
อ๋อ
ของหวานอมลูกอมอมเคนะคะก็คืออมเคยอมของหวานไหมคะ
อ๋อ อ๋อ
คิดแต่เรื่องลามกเกี่ยวกับเปรตอีกข้างในอ่ะ
<laughs> เอออ่ะ
หัวเราะกักเลยบอกว่าอมเคนะคะว่าหัวเราะเลยนะคะ
อ่ะ
อ่ะมากันที่มายาท็อปปิกคุณผู้ชมนะคะเรื่องเสียดายที่ไม่ได้ทำนะคะ
อุ๊ยเหมาะกับเรื่องเมื่อกี้เลยอ่ะ
เรื่องอะไรคะ
อมเคเอาพี่เตาอ่ะ
อมเคนะคะฉันเสียดายมากไม่ได้อมนานมากเลยนะเคเนี่ย
<laughs>
หลายคนเขาบอกมีเรื่องเสียดายนะในชีวิตหลากหลายเหตุการณ์นะที่ไม่ได้ลงมือทำนะครับคุณผู้ชมนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเรียนความรักหรือเรื่องชีวิตส่วนตัวและอีกหลายเรื่องวันนี้นะคะเจอนี่เลยนะอดีตสามี
ค่ะ ใครอ่ะ
ของเธอ
เอ้าแฟนหนูเหรอเขาตัวใหญ่มากเลยตอนหนูเคยไปสัมภาษณ์นะตัวสูงขนาดเนี่ย
จอร์จเวอา อยากให้โอ้โหพอจอร์จคืนนี้พี่ก็จะอมเคนะคะเลย
โอ้โห
<laughs> จอร์จเวอาแสงเงินนะครับคุณผู้ชมนะว่าน้องจอร์จเนี่ยมีอะไรบ้างที่เสียดายและยังไม่ได้ทำ
ค่ะ อุ้ยหนูก็เสียดายเหมือนกัน
เสียดายอะไรคะ
เสียดายที่ไม่ได้
ไม่ได้จอร์จเวอา
สัมภาษณ์น้องจอร์ดนะคะ
อ๋อแต่มี JR Voice เอาไหม
อุ้ยรุ่นเก่ามาก
เอาไหมเอาไปฟังค่ะ
อ่ะไปดูน้องจอร์ด VR กันค่ะ
ก็คงเป็นเรื่องผมเคยอยากไปเรียนต่อที่ต่างประเทศมากๆครับ เพราะว่าชีวิตเราโตมากับ คือตอนแรกเป็นเด็กโรงเรียนไทย แล้วก็ได้มีโอกาสไปเข้าแคมป์ภาษาอังกฤษตอนป.5 แล้วก็แบบเราชอบภาษาอังกฤษวัฒนธรรมตะวันตกมากๆ จนเราได้มีโอกาสแบบ ดันด้นไปเล่นกีฬาไปได้ ทุนนักกีฬาที่โรงเรียนอินเตอร์อะไรเงี้ยจนได้มีโอกาสพูดภาษาอังกฤษ แต่เราก็เลยคิดว่าถ้าสักครั้งหนึ่งเราอยากไปใช้ชีวิตที่ต่างประเทศดูสักครั้งหนึ่งว่ามันจะเป็นยังไงบ้างอเมริกาหรือว่าอังกฤษอะไรเงี้ยครับก็เสียดายที่ ไม่มีโอกาสได้ไปแต่ว่าอย่างน้อยเราไม่ได้ไปเดี๋ยวเราได้ไปเที่ยวก็ยังได้อะไรเงี้ยก็เดี๋ยวรอดูเผื่อจะได้ไปถ้า โควิดมันโอเคขึ้น คือสำหรับผมมันไม่ยากนะเพราะว่าทุกอย่างที่ผมมีอยู่ตอนนี้คือผมก็ happy มากๆแล้วทั้งครอบครัวเพื่อน การงาน แฟนคลับอะไรอย่างนี้มิตรภาพที่ดีคือผมโอเคมากๆแล้วผมก็จะพยายามมองสิ่งที่ตัวเองมีอยู่แล้วก็รู้สึกขอบคุณมันให้มากที่สุดเพราะว่า เราไม่รู้ว่าสิ่งที่อยู่กับเราเนี่ยมันจะจากเราไปเมื่อไหร่ ผมก็จะพยายามพูดเหมือนพี่ลีเขาจะบอกว่าบางทีทุกคนจะมาแบบเศร้าๆคำถามผมก็มีคำถามแล้วก็มีคำตอบให้ตัวเองเหมือนกันที่ก่อนนอนว่าแบบสิ่งที่เราขอบคุณอะไรเงี้ยครับเป็นเรื่องเล็กๆที่แบบ เราก็ list มามันทำให้เราแบบ รู้สึกดีจบวันดีๆในวันนั้นแล้วก่อนที่จะนอนหลับอะไรเงี้ยครับใช่ใช่บางทีเราถ้าเราไม่ได้พูดมันออกมาหรือเราไม่ได้พยายามนึก มันอาจจะ เราอาจจะมองข้ามมันเพราะว่าบางทีสิ่งที่เราอยู่กับเราตลอดอ่ะเราจะไม่ค่อยเห็นค่ามันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วทุกคนเป็นผมก็เป็นได้อะไรได้ดอกไม้ทุกวันเราก็จะเบื่อ แต่ถ้าคนที่ไม่เคยได้ดอกไม้เลยได้ดอกไม้มันก็แบบแต่ถ้าสมมติว่าเราแบบ ก่อนนอนเราลองคิดลองดูทุกคนที่บ้านทำดูก็ได้ว่าแบบอะไรที่เรารู้สึกขอบคุณมากอย่างเช่นแบบขอบคุณที่ พ่อแม่โทรหาเราวันนี้หรือว่าขอบคุณที่เรายังมีหน้าที่การงานที่ดีขอบคุณที่เราแบบได้กินอาหารอร่อยเรื่องเล็กๆเชื่อผมแบบมันได้จริงๆมันช่วยได้เยอะเลยครับผมก็ไม่ได้ทำทุกคืนนะถ้าทำทุกคืนเดี๋ยวก็โม้ไปแต่วันไหนที่เรารู้สึกว่าเราไม่ลืมเราก็จะทำใช่ อ๋อส่วนใหญ่จะเป็นไม่ค่อยเสียคือเสียดายเหมือนว่าสิ่งที่ไม่ได้ทำแต่บางทีเสียดายในสิ่งที่ทำไปแล้วอ่ะมีเยอะด้วยเป็นคนย้ำคิดย้ำทำพอสมควรเลยแบบจากแบบนี้จะดีไหมเราพูดไปเมื่อกี้ดีหรือเปล่าเอ้ยเราน่าจะทำได้ดีกว่านี้ คือด้วยว่าจอสเป็นคนที่ค่อนข้างแบบมีแผนในหัวตลอดว่าจะทำอะไรเราก็จะค่อนข้างแบบ ไม่ได้เป็น perfectionist แต่ว่าจะพยายามทำให้มันดีที่สุด แล้วจะคิดว่าแบบนั้นมันดีพอหรือยังดีพอหรือยังคือแล้วผมว่าการเป็นนักแสดงเนี่ย มันสอนให้เราต้องแบบช่างมันเถอะมันผ่านไปแล้วเราทำดีที่สุดณตอนนั้นแล้วผมว่ายิ่งคนเรามี mindset นี่มากเท่าไหร่อ่ะมันยิ่งดีเพราะว่าอดีตมันแก้ไขไม่ได้เราอยู่กับปัจจุบันแล้วก็อนาคตดีกว่า
ก็ฝากติดตามผลงานของน้องด้วยนะคะ
อืม
นาบี ตอนนี้กำลังฮอตฮิตเลยละคร
เออ เรื่องอะไรนะ
นาบีอะไรนะที่รักอะ
เหรอ อ๋อเหรอคะสูงมากเลยเหรอ
ใช่สูงมาก
สูงโห
แล้วก็มีเพลงด้วยนะนางร้องเพลง
อ๋อเหรอคะอ่ะคุณผู้ชมนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวช่วงหน้านะอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะฮะเพราะเดี๋ยวแจ็คกะลินเขาจะโชว์อมเคนะคะแต่
ค่ะ พี่เต๋าพูดอย่างนี้ไม่ได้
อะไรคะ ทำไม
โชว์ของไม่ได้โชว์เค
เคก็คือของไง
ก็ใช่
เธออย่าไปคิดว่าเคแปลว่าอย่างอื่นเคแปลว่าทองเค
มันอมไม่ได้มันเอาไว้โชว์ไว้ทา
ไว้ทางไงเออก็โช่ว์อมของ
ใช ไม่ใช่ เอาเป็นว่าคุณผู้ชมอย่าเพิ่งไปไหนช่วงหน้ามีสิ่งดีๆรอคุณผู้ชมอยู่นะคะวันนี้เราสองคนลาไป
แล้ว ลาไปอมเคกันก่อนสวัสดีค่ะ
อุ๊ยจริงเหรอ